พลเมืองดีครับขับรถไล่ล่าตามไปจับกุมตัวได้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ครับ
รถคันนี้ครับ ชนแล้วหนี รถคันนี้ชนแล้วหนี เดินนั่งดีๆ นั่งดีๆ ชนแล้วหนีครับชนแล้วหนีพี่มันชนแล้วหนีมามันชนแล้วหนีมา มันชนแล้วหนีมามันชนแล้วหนี มันชนแล้วหนีครับจับเลย รถคันนี้ครับ
เอาละครับเห็นไหมฮะพลเมืองดีขอบคุณมากเลยนะครับ
ชนแล้วหนี รถคันนี้ชนแล้วหนี
ขอบคุณจริงๆฮะสังคมน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะครับมีคนทำผิดแต่ก็มีคนดีอีกเยอะนะครับที่เขาขับรถตามไปไล่ล่าบอกเอ้าพี่ชนแล้วหนีชนแล้วหนีครับเห็นไหมฮะ
นั่งดี
อืม
ปิกอัพตู้ทึบแล้วดูด้านหน้าเนี่ยเยินเลยเห็นไหมทางขวาเห็นป่ะ
พี่มันชนแล้วหนีมามันชนแล้วหนีมา
ยังมีร่องรอยหลักฐานเลยฮะกันชนหน้าเนี่ยดุ้งออกมาเยินออกมาเลยครับ
มันชนแล้วหนีมา
นะ คนขับปิกอัพตู้ทึบนะครับท่านผู้ชมฮะไปขับรถชนปิกอัพที่มีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุครับตกคูน้ำข้างทาง
มันชนแล้วหนี มันชนแล้วหนีครับจับเลย
แล้วพี่เล่นหนีครับไม่ลงมารับผิดชอบเนี่ยนะขับไปไกลเกือบสี่กิโลเมตรเนี่ย
รถคันนี้ครับ ชนแล้วหนี
จนกระทั่งพลเมืองดีและคนขับรถขับราแถวนั้นเขาช่วยกันสกัดจับนะครับสามารถจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
รถคันนี้ชนแล้วหนี
นี่
นั่งดี
ผมคงไม่ต้องบอกยี่ห้อนะ
พี่เราไม่ได้เป็นอะไรพี่เปิดกระจกคุยกันก่อน
บริษัทไม่เกี่ยวข้องมันอยู่ที่คนขับ วันนี้คุณชัยนรงค์นะครับพลเมืองดีขอบคุณคุณชัยนรงค์ด้วยนะครับอ่าบอกนามสกุลด้วยคุณชัยนรงค์เพลิงสงเคราะห์
ตรงนั้นมีรถ
น่ารักมากจริงๆแกเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าวันนั้นนะผมอ่ะช่วงช่วงเย็นๆเนี่ยขับรถมาจากโรงเรียนนะออกมาจากโรงเรียนนี่แหละเห็นปิกอัพคันก่อเหตุก็คือตู้ทึบเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาขับขี่แบบนี้เนี่ยเขาแซงเนี่ยจะแซงรถตู้ด้านหน้าแล้วจะแซงซ้ายแบบนี้เอ๊ะมันก็ไม่ใช่นะแซงซ้ายมันก็ผิดกฎจราจรอยู่แล้วล่ะนะและอีกอย่างที่แซงไม่ได้เนื่องจากมันเป็นทางลงสะพานไงมันอันตราย แล้วมันก็มีปิกอัพสีแดงอีกคันตีคู่กันมา มันก็เลยหักพวงมาลัยครับนะหักขวามาแบบนี้ไปชนชนตูดปิกอัพสีแดงเสียหลักนะครับแล้วก็ไปชนกับรถตู้อีกต่อหนึ่งรถตู้นะเขาคุมคุมรถเอาไว้ได้รถไม่คว่ำแต่ปิกอัพแดงเนี่ยแย่หน่อยครับพุ่งตกลงไปในคูน้ำแบบนี้แทนที่คุณจะจอดช่วยเหลือคนเจ็บคนประสบอุบัติเหตุเพราะสาเหตุมันมาจากพวกคุณนี่แหละเอาหนีทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ไม่จอดตั้งแต่ตรงนู้น ผมรู้แต่พี่ชนเขาลงไปข้างทางนู่นเลยนะ พี่เราไม่ได้เป็นอะไรพี่เปิดกระจกคุยกันก่อน
คุณชัยนรงค์ก็เลยบอกว่าผมก็เลยนะสวมวิญญาณพลเมืองดีแล้วครับผมไม่ยอม
รถคันนี้ครับ
ขับขี่ตามให้ครับหลังจับไม่ได้นะคุณชัยนรงค์บอกกับเรานะครับว่าคนบนรถนะเขาบอกว่าผมไม่ได้ชนแล้วหนีนะเอา
นั่งดี
แล้วหนีแล้วขับไปทำไมอ่ะ
ไอ้นี่หรือเปล่า ปกติชอบเห็นอ้างว่าตกใจ
ตกใจ เอาคุณตกใจหรือเปล่าวะ
ตกใจตั้งหลักก่อน
อ๋อแต่นี่เขาบอกเขาเขาไม่ได้หนีนะ
อ๋อ
แล้วคุณชัยนรงค์บอกเรานะครับโชเฟอร์เปิดประตูลงมาเนี่ยมีอาการลักษณะคล้ายคนเมาพูดวกไปวนมาอ้างว่าไม่ได้หนีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแจ้งความครับที่สภ.เมืองระยองลองฟังกันดูครับ
รถคันนี้ครับ
หนูก็เจ็บเหมือนกันเนี่ยที่เขาใส่เสื้อผ้าอยู่
ไม่พี่หนีทำไม
หนูไม่ได้หนี
พี่หนีมาถึงเนี่ยนะ
เดี๋ยว คุยกันดีๆพี่คุยกันดีๆ
อะไรครับ
เดี๋ยวมันไม่ได้หนี ไม่เรื่องของเรื่องเมื่อกี้
ยังไงครับ
ไม่ได้หนี
ไม่ได้หนีแล้วพี่มาถึงเนี่ยนะ
ชนหน่อย
ทำไมพี่ไม่จอดตั้งแต่ตรงนู้น
ผมถามว่า เขาวิ่ง ขนาดนั้น
ผมรู้แต่พี่ชนเขาลงไปข้างทางนู่นเลยนะ
ผมได้ชนนะ
ลิ้นพันเชียว
เออพูดไม่รู้เรื่องเลย
คุณคุณเมย์ท่านผู้ชมทราบไหมฮะเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนเสียชีวิตนะครับนี่ปิกอัพแดงที่เขาขนแรงงานต่างด้าวดูสิจากความมักง่ายของคุณนะแล้วคุณเมาหรือเปล่ายังไม่ทราบเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเห็นบอกว่าต่างด้าวที่นั่งมานะครับบาดเจ็บสี่รายมีรายหนึ่งอาการสาหัสล่าสุดท่านผู้ชมเป็นเรื่องเศร้านะครับเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเห็นไหมครับ
อืม อืม
จากความมักง่ายจากความประมาทคุณแซงซ้ายแบบนี้นะฮะส่วนในทางคดีครับตำรวจก็เลยเอาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายก่อนนะครับคนขับรถตู้ทึบชื่อว่านายธนกฤษท่านผู้ชมครับ ตรวจออกมาแล้วเนี่ยเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งมาแต่เจ้าหน้าที่บอกกับเราแน่ๆคือเมาแล้วขับนะครับแล้วก็ขับขี่โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหนักเลยนะครับตอนนี้คุมตัวฝากขังเป็นที่เรียบร้อยครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด